เป็นดราม่าลากยาวนะครับไม่มีทีท่าจะจบนะครับระหว่างแพรวพราวแสงทองนะครับกับอดีตสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ล่าสุดนะครับมีการแซะไปแซะมานะครับทั้งบนเวทีและผ่านการไลฟ์สดจนแพรวพราวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความนะครับว่าจุกที่ผ่านมายังไม่จุกเท่านี้ชัดเจนแล้วนะแพรวเอ้ยมึงหลุดพ้นแล้ววันนี้มีไลฟ์นะคะมันสุดๆซึ่งใต้โพสต์นะครับก็มีหญิงลีศรีจุมพลนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าถ้าฉันเป็นผู้หญิงแล้วโดนผัวเหยียบย่ำไม่หยุดไม่หย่อนฉันคงเจ็บปวดและสงสารลูกแม่ของลูกต้องต่อสู้ดิ้นรนอีกเยอะต้องหาเงินทุกช่องทางงานนี้นะครับทำเอาให้แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเดือดฟาดกลับว่าคนประเภทเดียวกันมันเข้าใจกันเสมอโลกสองใบดูตัวเองซะก่อนเถอะตัวเองข่าวที่ผ่านมาก็แนวๆนี้เหมือนกันเรื่องตัวเองเคลียร์หรือยังจ๊ะคุณแม่คนมีโลกสองใบมักจะเห็นใจและสนับสนุนคนที่เป็นแบบเดียวกันเองตรรกะนี้ไม่เกินจริงมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยเพจเจ๊มอย108 V1 นะครับได้โพสต์นิทานเรื่องว่านางร้ายผู้ใจดีกับลูกหนี้มือที่3ของเธอนางร้ายผู้ใจดีรายหนึ่งนะครับเคยถูกผัวเก่าและมือที่3เนี่ยย่ำยีจนเก็บหลักฐานเนี่ยมาซัดกลับเอาผิดคดีฟ้องชู้สุดท้ายแล้วนะครับก็เลือกหย่ากับผัวให้ไปเสวยสุขกันให้สาแก่ใจสรุปเนี่ยผัวทิ้งมือที่3แบบไร้เยื่อใยไม่เอาทำพันเฉยจากตอนแรกนะครับเรียกค่าฟ้องชู้เนี่ย10 ล้านให้มันสาแก่ใจกับความมั่นของมือที่3นะครับที่ชอบป่าวประกาศว่ากูเลิศกูสวยเขารักกูเขาหลงกูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่พอศาลไกล่เกลี่ยให้เหลือ6ล้านนะครับสุดท้ายเนี่ยจบที่3ล้านนางร้ายก็บอกโอเคแม่ใจบุญและด้วยความที่ใจดีนะครับเห็นมือที่3เนี่ยร้องไห้ไลฟ์สดขอโทษนางร้ายก็ยอมเคลียร์นะครับพูดกันดีๆให้ผ่อนชำระเนี่ย6ปีแต่การใจดีนั้นเนี่ยผ่านมาจนป่านนี้ลูกหนี้เนี่ยชดใช้มาแค่ 300,000 และที่แค้นไปกว่านั้นก็คือบล็อกนางร้ายทุกการติดต่อไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทำตัวหน้าหมั่นไส้นะครับโพสต์แต่แก้ววายใช้ชีวิตหรูหรากินอยู่สบายอวดโลกไปอีกงานนี้นะครับนางร้ายเนี่ยทนไม่ไหวนะครับได้ใช้ให้ทนายความเนี่ยจัดการเรื่องยึดทรัพย์นะครับบังคับคดีแต่น้ำตาก็ไหลนะครับเพราะมือที่3เนี่ยไม่มีทรัพย์ใดๆให้ยึดเพราะทรัพย์ที่มีเนี่ยคือหนี้จำนองธนาคารไว้หมดแล้วจ้า โอเคสถานีต่อไปก็ต้องสืบว่ากิ๊กเก่าผัวทำงานอยู่ที่ไหนรอเวรกรรมเนี่ยคงตามไม่ทันต้องใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดเลยงานนี้แม้เรื่องผัวเมียเนี่ยอ่านยังไงก็มันจริงๆเดี๋ยวกูต้องไปสืบก่อนนะว่าอีนั่นเนี่ยเป็นใคร